สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมสต็อปคลิปสั้นครับและคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Car Parking หลังจากที่ผมทำคลิปแจกรถไปเยอะ ผมไม่เหลือรถแรงๆไว้สักคันเลยนะครับ ก็เหลือแต่รถเอาไว้ขับเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องซื้อคืน เดี๋ยวผมดูคันนี้ก่อนนะ Rx7 นะครับ ลายเร็ดบลูจัดไปเลย แล้วเราก็จูนเครื่องกัน มันเป็น 414 SP นะคุณผู้ชม แต่เอามาดูเครื่องจริงๆแล้วสรุปว่ามันเป็นเครื่องบั๊กนะครับ ผมก็เลยต้องจูนเกียร์ใหม่ ถ้าใช้เกียร์เดิมมันจะโคตรแรงนะครับ เบรกไม่อยู่ นี่เลย เห็นไหมรอบมัน1,100ศูนย์ถ่วงนี่ก็เอาไว้งี้แล้วกัน น่าจะพอเล่นได้นะครับ ไปะเอารถไปลองในเซิร์ฟกันเลยดีกว่า นี่เป็นไง เบิ้ลโชว์แป้งเลย บอกผมท่อดังเหรอฮะ แล้วไงอะท่อดังแล้วไง อยากลองเปล่า คือเขาจอดกันอยู่ดีๆ ผมก็ไปหาเรื่องนะครับ เพราะว่าผมไม่มีคู่แข่งนะ ผมก็เลยต้องท้าชาวบ้านเขาแข่งนะครับ เขาอยู่กันเป็นแก๊งเลย แต่ผมสนใจที่ไหนอะเห็นไหมสุดท้ายเขาก็ไม่ไหวนะครับ ต้องท้าผมมา อีเกรียนเกินคุณผู้ชมไม่แข่งดีๆใช่ไหม เบิ้ลท่อใส่ซะเลย เครื่องเขา414 SP นะครับ แต่ผมเครื่องบั๊ก414 หลอกเว้ยน้องชาย ถึงแกจะเป็น EK ก็เหอะนะ สู้รถบั๊กพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง นี่ดูสเต็ปพี่ซะก่อน เลื้อยเป็นพญานาคเลย เรียบร้อย ยังไง โอ้โห แพ้ด้วยคุณผู้ชม เฮ้ย เสียหน้า ต้องเอาใหม่ สูตรไม่ติดนะครับเมื่อกี้ มันดิฟเยอะไปหน่อย มา เดี๋ยวเจอสูตรปลาไหลซิมูเลตผม มุ่งแต่จะมุดท่ออย่างเดียวนะครับสูตรนี้ <laughs> เรียบร้อย จัดไป5วิ ไม่น่าจะทันผมนะครับ เพราะว่าเครื่อง 8,000 นะมันวิ่งอยู่แค่6วิเท่านั้นแหละคุณผู้ชม มันสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว รถพี่มันแรงน้องชาย เอาหนีไปเลยนะ ท้าไปก่อนนะครับ เอาเปล่า แต่ก็ต้องขอบอกเลยนะคุณผู้ชมว่ามันโดน nerf ไปเยอะมากๆเลยนะ รถบั๊กเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่จะแรงเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนมันทำ3วิได้อะเดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้แล้วคุณผู้ชม มันช้าลง ผมแวบๆนะครับว่ามีคนเอา R34 2 ระบบหาแลกอยู่ เดี๋ยวต้องนัดมาดูตัวที่ร้านโดนัทซะหน่อย อยู่ไหนเอ่ย2ระบบจริงเปล่า เขาบอกว่าเขาจะแลก RX นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาอยู่ไหน เฮ้ย คุณผู้ชม2ระบบจริงว่ะเฮ้ย รอบมัน 4,000 นะครับ ให้ดูรอบนะคุณผู้ชม ถ้าเป็น2ระบบอะรอบมันจะ 4,000 มันไม่ได้แต่งลายเหรอวะ มาเดี๋ยวเรามาแลกรถ2ระบบกันดีกว่า R34 คือผมมาเอา R34 ลายนารูโตะไปแจกนะครับคุณผู้ชม ผมก็เลยไม่มี R34 ใช้นะ ต้องหาแลกคืน นี่เลยนะครับที่เขาอ้างว่าเป็น R34 2ระบบ มันก็เดิมเกินนะเพื่อน ไม่แต่งลายอะไรเลยเหรอวะ ไหนให้พี่ลองหน่อยดิ ลงรถดิ น้องชาย โห ล้ออะไรก็ไม่บักสักอย่าง แบบนี้จะเอามาแลกเรดบูผม อุ้ย เดี๋ยวเครื่องมันเอ้ย โอ้โห เครื่องมันนิ่งกริบเลยคุณผู้ชม มันเป็น2ระบบจริงๆด้วยนะครับ ผมประเมินดูแล้วนะ คันนั้นผมก็ซื้อมาแค่1,000 คอน แต่2ระบบมันแรงกว่าเห็นอยู่แล้ว นี่แลกซะเลย เอาเปล่าแลก RX แล้วเปล่า ลายเรดบูเลยนะเว้ย สนใจไหม นี่ผมต้องขิงก่อนนะครับว่าลายเรดบูบักไหม จะเหลือเหรอน้องชาย ลองได้นะ แต่ไม่แข่งนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราไปกดแข่งเนี่ยมันจะรู้ว่ารถเราไม่แรงนะ รถผมอย่างมากก็5วินะคุณผู้ชม นี่รถผมอะอยากลองก็จัดให้อะปลดกุญแจให้เลย ผมจะต้องทำทุกอย่างนะครับคุณผู้ชม เพื่อให้ได้ R34 2ระบบมาเล่นให้ได้นะ ผมจะได้เอาไปดันโล เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องพิมพ์แป๊บคุณผู้ชม เอาไหมล่ะเฮ้ย เอาพี่ลวด พี่มาใหม่เนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ รถผมไปไหนแล้ววะ มันเอาไม่เอา เอ้ย มันแลกว่ะคุณผู้ชม มันบอกได้นะครับ แต่เกมนี้ผมบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะ เวลาจะไปแลกรถอะไรดูให้ดีนะครับ ส่วนใหญ่แม่งชอบเกรียนนะ เกมนี้ ผมเคยเอารถบั๊กไปแลกนะครับ ได้รถธรรมดากลับมาคุณผู้ชมผมงงเลย เวลาเราจะแลกเนี่ยเราต้องดูให้ดีนะครับ มันอาจจะมีตัวละคร2ตัว หรืออาจจะเล่นแร่แปรธาตุให้รถมันเป็นรถเน่าๆนะคุณผู้ชมนะ เอามาแลกรถบั๊กเรา รถผมนี่เห็นอย่างนี้ก็ราคา1,000 เหรียญนะเว้ย แต่อันนี้ผมเช็คแล้วนะครับ ของจริง ก็กดแลกไปเลย เรียบร้อยนะ น่าจะได้ R34 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดออกไปดูกันเลยว่าได้เปล่า โหยพวกนี้ก็เบิ้ลรถซะ เครื่องแหลกเลยคุณผู้ชม ขออภัยนะ เครื่องผมแหลกนิดนึง อ่ะ ได้มาแล้วนะครับ ก็เป็น R34 เครื่องบั๊ก2ระบบจริงๆด้วยนะ แถมมีไซเรนด้วยนะครับ ถือว่าพอได้แล้วกัน ลายมันไม่ค่อยสวยอะ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าบั๊กจริงไหม ผมเห็นแวบๆนะ ผมเลยกดปรับแม่งเลยนะครับ ปรับความเร็วได้มา 2,000 ใครไม่รู้นะ โคตรดวงซวยเลยเมื่อกี้ อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชม ก็เป็นบั๊ก2ระบบจริงๆนะ ถือว่าผมคุ้มไหมวะเนี่ย ลายมันไม่ได้แต่รถมันแรงอะ ถือว่าโอเคแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ถือว่าน่าจะคุ้มแหละ ใครว่าคุ้มคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ